สวัสดีชาว WarZ ทุกคนด้วยผมวันนี้มาพบกับผมนะก็เซิร์ฟ WarZ จับจับนะครับผมก็เขาเขียนกันแบบนี้ผมก็อ่านแบบนี้นะผม ก็ เดี๋ยวลบก่อนเดี๋ยวลบก่อน ก็วันนี้เราจะมา รีวิวนะผมก็เซิร์ฟนี้นะเพิ่งเปิดมา2วันนะผม มาสมัครแล้วเข้าเกมแล้วก็ให้กด อีเพตตี้นะครับผมอ่านถูกหรือเปล่าก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมก็ให้ตั้งชื่อไปนะผม ปุ๊บ ก็พอตั้งชื่อเสร็จแล้วให้กด Inventory นะผมก็ พอสมัครตัวแล้วจะได้ไม้เบสบอลนะ bandage น้ำกล้องนะผมก็อย่าไปสนใจมันนะผม ก็ตอนนี้เพิ่งเปิดมา2วันนะผมก็เป็น ระบบ test เซิร์ฟเวอร์ test ก็จะแจก EXP นะฮะ เท่านี้ตามนี้นะครับ ก็ เปิด test กี่วันไม่รู้นะผมก็ แอดมินยังไม่บอกนะผม ก็ไปที่ shop นะผม มีอยู่แค่นี้ก่อนนะปืนนะผมก็เป็นระบบ test อะ เป็นเซิร์ฟเวอร์ test อยู่นะยังไม่เปิดจริงนะผมเปิดจริงวันไหนยังไม่ทราบนะผม แจก GC นี่ครับ ดอลลาร์ ทุกอย่างอันละ100นะผม นะครับ ก็ไป community นะฮะ ก็ตรงนี้เป็น พวกบอกความเทพของเรานะครับ <laughs> บอกความเทพของเรานั่นเองนะครับผม โหดูที่1 EXP โอ้โห ก็ไปที่ Efficient นะครับผม ก็ใครที่คอมกากาคอมแหลกๆนะฮะตอนแรกมันจะเป็น medium นะครับผมนี่ ให้เปลี่ยนเป็น low นะครับ low แล้วก็กด F F P F P อะไร นี่ระบบเสียงนะผม เอ้ยกดออกนะฮะก็อย่ากดนะผม ผมขอลบตัวพวกนี้ก่อนแล้วกัน กลับมากันต่อนะเดี๋ยว เนี่ยเซิร์ฟเวอร์เรานะก็มีอยู่ โคโลราโด4เซิร์ฟแล้วก็เซิร์ฟ PVP Sniper 1เซิร์ฟนะผม ก็เดี๋ยวจะลองเข้าไป เดี๋ยวจะลองไปเล่นเซิร์ฟ PVP Sniper กันนะผม ไป เอาแค่ได้ไปแล้วแหละ ลองเข้าไปดูนะฮะ เดี๋ยวผมขอตัดไปหน้านี่เลยนะครับ ก็กลับมาต่อนะผม โอ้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 อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้ย โอ้โหโดนดักเกิดนะผม <laughs> นะเกิดมาในโอ้โหของบ้านแล้วของตกนี่เพราะดักเกิดทั้งนั้น แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ PVP นะใครที่เข้ามาก็ยังไม่ทันเดินนะตายหาแล้วนะผม โดนดักเกิดนะฮะ ก็ผมขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะเป็นทำเป็นแบบ ช็อตที่ผมคิวได้นะผมเดี๋ยวเจอกันนะฮะบ๊ายบายครับผม